สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับหุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนชื่อดังระดับโลก ถือครองมากที่สุดในไตรมาสแรกของปี 2025 ผ่านบริษัท Berkshire Hathaway ซึ่งจัดอันดับตามมูลค่าการลงทุนสูงสุด 3 อันดับแรก ไปดูกันเลยครับ อันดับ 1 คือหุ้น Apple หรือ Apple มูลค่าการลงทุนของ Berkshire อยู่ที่ประมาณ 66,640 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาเหตุที่บัฟเฟตต์เลือกลงทุนในหุ้นนี้ เพราะเขามองว่า Apple เป็นแบรนด์ที่มีผู้บริโภคผูกพันอย่างเหนียวแน่นมาก ลูกค้าหลายคนรักและไว้วางใจในแบรนด์และผลิตภัณฑ์ของ Apple ล่าสุด Apple ยังวางแผนนำระบบ AI เข้ามาช่วยเพิ่มความสามารถให้ iPhone รุ่นใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคอัปเกรดโทรศัพท์ และสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ อันดับ 2 คือหุ้น American Express หรือ AXP บัฟเฟตต์ลงทุนในหุ้นนี้มายาวนานตั้งแต่ปี 1991 และตอนนี้มูลค่าการถือครองอยู่ที่ประมาณ 4,790 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาชื่นชอบ American Express เนื่องจากเป็นบริษัทการเงินที่มีแบรนด์ระดับโลก มีฐานลูกค้าที่มั่นคง และมีรายได้สูง บริษัทนี้ยังมีการเติบโตที่ดีต่อเนื่องจากกลุ่มลูกค้าระดับพรีเมียม ที่ยังคงใช้จ่ายได้ดี แม้เศรษฐกิจจะผันผวนก็ตาม American Express ยังมีจุดเด่นที่การให้สิทธิประโยชน์และรางวัลต่างๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้ใช้จ่ายผ่านบัตรของบริษัทมากขึ้นอีกด้วย อันดับ 3 คือหุ้นโคคาโคล่าหรือ KO หุ้นโคคาโคล่าเป็นหนึ่งในหุ้นเก่าแก่ที่สุดที่บัฟเฟตต์ถือครองมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1988 ปัจจุบันมีมูลค่าการลงทุนประมาณ 28,650 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เหตุผลสำคัญคือโคคาโคล่าเป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่งระดับโลก สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง และมีการจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอ บริษัทได้ขยายลายสินค้าใหม่ๆ เพื่อรองรับความต้องการผู้บริโภคที่หลากหลาย เช่น Sprite Cranberry และ Fanta Beetlejuice ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ทั้ง 3 หุ้นนี้ Apple American Express และ Coca-Cola ต่างก็เป็นหุ้นที่บัฟเฟตต์เลือกลงทุนด้วยเหตุผลหลักที่ว่า บริษัทเหล่านี้มีแบรนด์แข็งแกร่ง มีฐานลูกค้ามั่นคง สร้างกระแสเงินสดที่ดี และที่สำคัญคือจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเหมาะมากสำหรับนักลงทุนระยะยาว ที่ต้องการลงทุนในธุรกิจที่มีความมั่นคง และเติบโตอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้บัฟเฟตต์ยังให้ข้อคิดว่า การลงทุนที่ดีที่สุด คือการลงทุนในบริษัทที่คุณเข้าใจ และมั่นใจว่าจะยังเติบโตได้ในระยะยาว โดยไม่ต้องกังวลกับความผันผวนของตลาดในระยะสั้น เพื่อนๆคิดยังไงกับหุ้นทั้ง 3 ตัวนี้บ้างครับ มีหุ้นตัวไหนที่เพื่อนๆชอบหรือสนใจเป็นพิเศษไหมครับ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องวิเคราะห์หุ้นอเมริกากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ